ไปต่อกันที่ข่าวธัญญ่าอาร์สยามกันบ้างฮะคุณแป๊ะ
ใช่นะฮะต้องบอกว่าข่าวนี้ใครเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็ตกอกตกใจอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับว่าที่คุณแม่ธัญญ่าอาร์สยามนี่แหละถึงกับทนไม่ไหวเลยนะฮะหลังจากถูกมือดีเนี่ยป่วนหนักมากจนเจ้าตัวต้องนำคลิปภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนี่แหละมาโพสต์ลงอินสตาแกรมนะฮะพร้อมกับเล่าเรื่องราวเนี่ยถูกคนอ่ะมาปั่นป่วนนะจนครอบครัวรู้สึกว่าอ่ะไม่โอเคละไม่น่าจะปลอดภัยนะฮะแรกๆปั่นป่วนด้วยการที่สั่งของเซเว่นแล้วให้เซเว่นมาส่งที่บ้านแล้วให้เก็บเงินปลายทางซึ่งคนที่บ้านก็งงสิไม่มีใครสั่งนี่แต่ที่หนักสุดเกิดขึ้นนะฮะคือเรียกรถพยาบาลเรียกรถพยาบาลบอกว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้รถพยาบาลก็มาถึงหน้าบ้านแล้วคือมันไม่มีใครอยู่บ้านมีแค่แม่บ้านแล้วก็หลายคนก็งงว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะจนเจ้าตัวก็ได้มาเขียนบรรยายให้ฟังนะเขาบอกว่าเนี่ยเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นที่บ้านหลายครั้งจนรู้สึกไม่ปลอดภัยนะฮะเขาบอกว่ารอบแรกอ่ะมีคนโทรสั่งเซเว่นอ่ะมาส่งที่บ้านแล้วเก็บปลายทางนะฮะเมื่อหลายวันก่อนแล้วก็หลายครั้งมากๆแล้วก็วันนี้เกิดเหตุสองครั้งนะฮะรอบแรกก็คือสั่งเซเว่นอ่ะมาส่งของของที่บ้านอีกแล้วเก็บเงินปลายทางอีกช่วงเช้าเก้าโมงอ่ะพี่แม่บ้านก็ไม่รับเพราะว่าที่บ้านอ่ะไม่มีใครกดสั่งแล้วก็ไม่มีใครอยู่บ้านด้วยนะฮะแล้วก็ช่วงบ่ายสองเมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุอีกมีคนโทรแจ้งรถโรงพยาบาลเนี่ยให้มาที่บ้านบอกว่ามีคนล้มในห้องน้ำหมดสตินะฮะรถพยาบาลก็เปิดหวอมาเลยแล้วก็มาจอดอยู่หน้าบ้านนี่แหละฮะ
อืม
เขาก็บอกว่าเนี่ยใครเป็นคนทำหรือเล่นอะไรก็หยุดนะคะเสียเวลาเจ้าหน้าที่และเป็นการก่อกวนนะฮะทางเรามีเบอร์โทรศัพท์จากพี่เจ้าหน้าที่รถโรงพยาบาลแล้วกำลังจะไปแจ้งความค่ะเพราะหลายรอบแล้วและพี่แม่บ้านก็รู้สึกไม่ปลอดภัยนะฮะ
อืม
ซึ่งหลายคนก็บอกอ่ะ เกิดปั่นป่วนขนาดนี้ต้องไปแจ้งความนะฮะก็บอกว่าเนี่ยให้ไปแจ้งความทันทีนะฮะซึ่งเมื่อกลางดึกคืนนี้นะฮะธัญญ่าอาร์สยามเองก็ได้เดินทางไปแจ้งความที่สน.คันนายาวนะฮะเจ้าตัวก็ได้โพสต์อินสตาแกรมนั่นแหละบอกว่าก็เลยต้องมากลางดึกเพื่อความปลอดภัยนะฮะ
อืม
ถ้าแกล้งก็คือว่าแกล้งหนักมากนะ
เล่นอย่างนี้ไม่สนุกนะ
ถ้าเล่นก็เล่นก็คือไม่โอเคด้วยนะฮะและที่สำคัญเขาลืมไปหรือเปล่า ว่า เบอร์โทรที่โทรเข้าอ่ะศูนย์เขาอ่ะก็มีเบอร์รับแจ้งนะว่าใครยังไงเป็นคนแจ้งนะฮะ
อ่า
ก็แจ้งความก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากที่จะตามจับนะฮะรวมถึงทางเซเว่นเองก็ต้องมีเบอร์ regis อยู่แล้วว่าใครสั่งอะไรอย่างนี้นะฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมาเล่นสนุกหรือจะมากลั่นแกล้งยังไงนะฮะอันนี้ก็ไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่นะครับ